นะครับการคูณการหารของกรณนะครับนะ อ่า อย่างกฎข้อนี้ ก็คือบอกว่า กรณลำดับเดียวกันนะกรณลำดับที่ n เหมือนกันนะครับ กรณที่ n ของ A คูณกับกรณที่ n ของ B นะครับก็จะกลายเป็นกรณที่ n ของ A คูณ B นะครับ อ่ายกตัวอย่างยกตัวอย่าง เช่น กรณที่สองนะครับ ของห้า คูณกับ กรณที่สองของแปดอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นกรณที่สองของห้าคูณแปด กรณที่สองของสี่สิบ นะ หรือว่าเราจะใช้กลับกันนะครับใช้จากข้างนี้กลับไปข้างนี้ นะก็อย่างเช่น กรณที่สองของสี่สิบก็แตกเป็นกรณที่สองของนะเราอาจจะมองว่าสี่สิบคือสี่คูณสิบใช่ไหมครับ ก็แตกออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้ สอง หรือสิบ อย่างเงี้ยครับ คือก่อนหน้านี้เด็กๆก็ใช้มันมาแล้ว นะครับ แต่เด็กๆใช้มันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยใช้แค่กรณที่สองกับกรณที่สามนะครับเราเจอมาแค่นี้เองนะ มันไม่ได้ถูกจำกัดว่าต้องเป็นลำดับที่สองกับกับสามเท่านั้นนะกรณลำดับที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับนะขอให้เป็นลำดับเดียวกันก็แล้วกันนะครับ นะ เช่นว่าเป็นกรณที่ห้านะ กรณที่ห้าของเจ็ด คูณกับ กรณที่ห้าของเก้า ก็จะกลายเป็นกรณที่ห้าของเจ็ดคูณเก้า ก็เป็นกรณที่ห้าของหกสิบสามแบบนี้ นะ ทีนี้ทำไมต้องมีเมื่อด้วยเออทำไมต้องมีเมื่อด้วย ลองนึกถึงนี้ครับ ถ้าสมมติครูบอกว่า อย่างเงี้ย เนี่ยกรณลำดับเดียวกันนะเนี่ยกรณลำดับที่สองเหมือนกันกรณลำดับที่สองเหมือนกัน เนี่ย n เป็นสอง n เป็นสองแล้วก็ n เป็นสอง กรณลำดับเดียวกัน นะครับอ่าเด็กๆไอ้ตัวนี้คือตัว A นะ ไอ้ตัวนี้คือตัว B นะ พอเด็กๆเห็นอย่างเงี้ยก็เลยเออนั่นก็เดี๋ยวจะใช้กฎข้อนี้แล้วกัน เด็กๆก็เลยมาเขียนว่า อ๋องั้นก็เลยต้องเท่ากับ กรณที่สอง นะของลบสี่คูณกับเก้า ขอโทษลบสี่คูณกับลบเก้า กรณที่สองลบสี่คูณกับลบเก้ามันได้สามสิบหก เนี่ยอันนี้ผิดแล้วนะครับ ผิดละ อ่ะเรามาดูกันมันผิดยังไงนะครับก็ดูดูแล้วก็ไม่มีอะไรผิดนี่ก็เป็นไปตามกฎทุกอย่างนะครับ นะ โอเค กรณที่สองปกติเฮ้ยโอ้ <laughs> ลบเกลี้ยงเลย กรณที่สองเนี่ยปกติเขาก็จะไม่เขียนลำดับของกรณอยู่แล้วเนาะ อันนี้อย่าอย่าไปติดใจเรื่องเรื่องเรื่องตรงนี้นะอันนี้ครูขอทิ้งไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าพอครูจะ ลบไอ้เลขสองที่เป็นลำดับของกรณเนี่ยมันไปเกลี้ยงเลย เอาให้อันเล็กลงหน่อย อ่าโอเคนะ เหตุที่ผิดครับ ไอ้ตรงเมื่อนี่แหละเมื่อเนี่ย เมื่อ เจ้ากรณที่ n ของ A และ กรณที่ n ของ B ต้องเป็นจำนวนจริงด้วย ต้องเป็นจำนวนจริง เอาละครับเนี่ยครับเด็กๆลองมองดูสิ เจ้าเนี่ยเป็นจำนวนจริงปะล่ะ ที่เราเรียนผ่านมาก่อนหน้านี้ กรณที่คู่หรือว่ารากที่คู่ของจำนวนลบอ่ะ มันไม่เป็นจำนวนจริงจำได้ไหม เราไม่สามารถหาจำนวนไหนที่เอามายกกำลังสองแล้วมันได้ลบสี่อ่ะมันไม่มีอ่ะ เราไม่สามารถที่จะหาจำนวนจริงตัวไหนที่เอามายกกำลังสองแล้วได้ลบเก้ามันไม่มีอ่ะ นะรากที่คู่หรือว่ากรณที่คู่ก็ตามนะครับนะของจำนวนชนิดลบมันจะไม่เป็นจำนวนจริง เพราะฉะนั้นเจ้าเนี่ยมันไม่เป็นจำนวนจริงครับเจ้าเนี่ยมันไม่เป็นจำนวนจริงครับ มันก็เลย ใช้กฎข้อนี้ไม่ได้ครับมาใช้กฎข้อนี้ไม่ได้ครับ เนี่ยก็เลยมาทำแบบนี้ไม่ได้ครับ พอมาทำแบบเนี้ย ผิดนะครับ โอเคนะ ให้รู้ว่าเออกฎข้อนี้ที่จะใช้ได้เนี่ยเออถ้าเป็นกรณที่สองของสี่คูณกรณที่สองของเก้า อย่างเงี้ยทำได้ครับเพราะว่ากรณที่สองของสี่ก็เป็นจำนวนจริง เนี่ยเจ้าเนี่ยเป็นจำนวนจริงเจ้าเนี่ยก็เป็นจำนวนจริง มันถึงมาทำแบบนี้ได้ โอเคนะครับ เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยได้หกอย่างเงี้ยถูกครับถูกครับ สับสนไหมครับ อ้าวใครไม่งงแล้วกดเครื่องหมาย ยกมือหน่อยแล้ว อืม พีทงงเปล่า อันนี้ตางงเปล่า
ไม่งงค่ะ
เออ เออ <laughs> เออโอเค โอเคอ่ะเข้าใจแล้วนะครับ อ่ะโน้ตตัวอย่างอันนี้ไว้หน้าข้างๆเนาะจะได้รู้ว่าเออแบบไหนที่มันใช้กฎข้อนี้ไม่ได้ครับ นะ เนี่ยยกตัวอย่างให้ดูแล้ว นะ เช่นเดียวกันการหารก็แบบเดียวกันนี่แหละครับ เหมือนกันเลยแต่มันมีเพิ่มอีกนิดนึง มีเพิ่มพิเศษอีกนิดนึง จุดตรงที่ครูยกตัวอย่างเอาไว้นะครับอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูต้องลบออก นะงั้นครูจะไม่มีที่เขียน จะกรณที่คู่หรือรากที่คู่ ของจำนวนชนิดลบมันจะไม่เป็นจำนวนจริงนะครับ มันจะมาใช้กฎข้อนี้ทำไม่ได้นะครับ คิดว่าตรงนี้คงเสร็จแล้วนะ อันนี้ ก็เหมือนกันครับ กรณที่ n ของ A และกรณที่ n ของ B ต้องเป็นจำนวนจริงด้วย มันถึงจะใช้กฎข้อนี้ได้นะครับเนี่ยเมื่อตอนจะหารนะ เมื่อตอนจะหารนะครับ เจ้าสองจำนวนนี้ ต้องเป็นจำนวนจริงนะครับ นะ และยังไม่พอ และ จากกฎพื้นฐานเลยครับตัวหารต้องไม่เท่ากับศูนย์ครับ ตอนนี้ใครทำหน้าที่เป็นตัวหารอยู่ เด็กๆก็จะเห็นว่านี่ เจ้า b นะ b ต้องไม่เท่ากับศูนย์ด้วยนะครับมาจากกฎพื้นฐานครับ นะ ตัวหารต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับ เอาละมาเริ่มต้นกัน ตรงนี้นะครับเป็นการคูณหมดเลยนะครับ เอาตัวเลข คูณกันก่อนลบสองคูณลบสามคูณห้า แล้วก็พวกกลนนะครับ ก็เป็นกลนลำดับเดียวกันหมดเลยนะครับ เป็นกลนลำดับที่สองเหมือนกันหมด ตรงนี้คูณกันนะครับได้สามสิบแล้ว เด็กๆจะเห็นว่า เรา พยายามจะจัดให้มันเป็นจำนวนที่ซ้ำๆกันดีกว่า นะครับ ในในสิบสองเนี่ยนะครับ อ่ะโอเค อ่ะหก สิบสองครูเขียนมันเป็นหกคูณสอง นะ เจ้าสิบสองนะครับ เขียนเป็นหกคูณสองนะครับ แล้วก็เจ้าแปด ขโมยนี่นะ ซึ่งเด็กๆจะเห็นว่าสองคูณแปดมันจะกลายเป็นสิบหกเห็นไหมครับ สองคูณแปดตรงนี้มันจะกลายเป็นสิบหก สิบหกมันก็แตกได้สิ หกซ้ำกันสองตัว ขณะที่สิบหกนั้นแตกเป็นสี่ซ้ำกันสองตัวได้ ครับ ถอดกรณที่สองงั้นซ้ำกันสองตัวก็จะออกนอกกรณมาละ หกที่ซ้ำกันสองตัว ออกมาละ สี่ที่ซ้ำกันสองตัว ออกมาละ หกสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่สามเจ็ดสิบสองก็เลยได้เจ็ดร้อยยี่สิบ